สวัสดีค่ะ Guitar Interhome ค่ะ วันนี้นะคะตัวกีตาร์ปักหมุดอยู่ที่ถนน 9 กิโลนะคะอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ ทรัพย์ที่รับเข้ามาใหม่นะคะ ด้านหลังกีตาร์เลยค่ะ เป็นอาคารพาณิชย์2คูหานะคะ 61 ตารางวานะคะ 5 ชั้นนะคะ บริเวณชั้น 2 เป็นต้นไปนะคะ ได้มีการทำเป็นเขาเรียกว่าให้เช่านะคะ ก็คืออพาร์ตเมนต์นะคะ ส่วนบริเวณด้านล่างนะคะทำเป็นธุรกิจการค้าค่ะ แล้วพบกันในคลิปนะคะ เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะหลังจากที่พาชม ตัวอาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้กีตาร์ต้องทำเป็นลักษณะของภาพสไลด์นะคะ เพราะว่าใครที่ติดตามกีตาร์อินเตอร์โฮมอยู่
พื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe ให้กับทางกีตาร์นะคะ ในช่อง YouTube Guitar Interhome นะคะ และใครที่ต้องการจะฝากขายบ้าน ฝากขายอสังหาทุกประเภทนะคะ กดโทรหากีตาร์ได้ที่เบอร์ 0658959169 นะคะ อันนี้ real time จริง ๆ นะคะ ต้ายืนอยู่หน้าตึก และตรงจุดนี้ก็ยังเป็นจุดทำเลที่เป็นจุดใจกลางเหมาะแก่การทำธุรกิจ และเหมาะแก่การ ทำเป็น เขาเรียกว่าอสังหาให้เช่าเป็นธุรกิจต่อธุรกิจได้อีกเช่นเดียวกัน และพบกันกับกีตาร์ในคลิปต่อไปซับต่อไปกับทาง Guitar Interhome นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางกีตาร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ